เทศในวงปฏิบัติไม่ค่อยจะเทศไปกว้างขวาง ให้เสียเวลาเวลามากมาย เทศย่นลงมาในจุดสำคัญสำคัญ เป็นเทศเรื่องทุกข์ อะไรเป็นทุกข์ในโลกนี้ ต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ภูเขาก็เป็นภูเขาดินฟ้าอากาศก็เป็นดินฟ้าอากาศจะกว้างขนาดไหน สิ่งนั้นไม่ใช่ทุกข์ แม้จะอยู่ในบ้านในเรือนในตึกในห้าง สิ่งนั้นก็ไม่เป็นทุกข์ อยู่ในสถานที่ใดสถานที่นั้นๆไม่เป็นทุกข์ สมบัติเงินทองไม่ได้เป็นทุกข์ สิ่งของมากน้อยที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเราไม่เป็นทุกข์ไม่ใช่ทุกข์ แต่โลกไปหากลัวในสิ่งที่ไม่น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวไม่ยอมสนใจไม่ยอมคิดเพราะฉะนั้นจึงโดนกันอยู่เสมอแล้วหาทางแก้ไขเอาตัวรอดไปไม่ได้ นี่ โลกเราก็มาโง่ตรงนี้ มีใครจะมีความเฉลียวฉลาดสามารถอย่างพระพุทธเจ้า ยังไม่มองเห็นใครว่าชี้ถูกจุดแห่งทุกข์แห่งทุกข์ ชี้ถูกจุดที่แก้ทุกข์ ชี้ลงที่ไหน ชี้ลงในเบญจขันธ์ของเรานี้ กับใจนี่เป็นหลักสำคัญ นี่แหละ สถานที่ทุกข์เกิดเกิดที่นี่ท่านว่า เพราะสาเหตุที่จะทำให้ทุกข์เกิดก็มีอยู่ที่นี่ วิบากที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุคือธาตุขันธ์ของเราก็มีอยู่กับตัวของเราที่เรียกว่าร่างกาย นี่เป็นวิบาก คือผลของ สิ่งที่เกิดขึ้นมาได้จากกิเลส อวิชชาตัณหา มันผลิตให้เกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นนามจึงเรียกว่าวิบาก ก็อยู่ที่ตัวของเรา ผู้ที่จะผลิตทุกข์ให้เกิดขึ้นโดยลำดับลำดับภายในจิต ก็ เกิดขึ้นภายในจิต นี่เองไม่ได้เกิดขึ้นที่อื่น พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้รบกันที่นี่ให้รู้กันที่นี่ หลบหลีกกีดตัวด้วยอุบายสติปัญญาทุกแง่ทุกมุมต้องหลบหลีกกันที่นี่ต่อสู้กันที่นี่ให้เข้าใจกันที่นี่แก้กันที่นี่พ้นกันไปจากที่นี่ไม่พ้นที่อื่นนี่ แต่เพราะอย่างยิ่ง ขณะที่ทุกขเวทนาเกิดขึ้น นี่ไม่ค่อยจะได้สติสตังกัน ถ้าไม่ใช่นักปฏิบัติและเป็นผู้ที่เคยพิจารณาอยู่แล้ว จิตใจจะ ว่าวุ่นขุ่นมัวกระวนกระวายไปกับทุกข์เสียทั้งหมด ทุกข์เลยฉุดลากเอาจิตใจไปทั้งดวง เอาเข้าไปอยู่ในกองทุกข์นั้นทุกข์เผาจิต ให้เดือดร้อนวุ่นวายยิ่งกว่าเรื่องของทุกข์ในขันธ์ไปอีก นี่เพราะความไม่เข้าใจวิธีปฏิบัติ ในที่นี้เราจะตำหนิใครก็ตำหนิไม่ได้ตำหนิไม่ลงเพราะมันเหมือนเหมือนกัน ใครอยากจะพ้นใครอยากจะจะหลีกปลีกตัวออกแต่มันไปไม่ได้เพราะความรู้ความฉลาดไม่มี อุบายวิธีไม่มีเพราะไม่ได้ศึกษาหนึ่งเพราะการศึกษาและการปฏิบัติยัง ไม่มีความสามารถหนึ่ง จำเป็นก็ต้องยอมรับทุกข์มากน้อยเพียงไรก็ต้องยอมรับจิตใจแม้จะเป็นของมีคุณค่ามากก็ต้อง ทุ่มลงไปให้กิเลสเผาเอาหรือให้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในธาตุในขันธ์เผาเอาเพราะอำนาจแห่งกิเลสพาให้หลงเข้าไปให้มันเผาเนี่ย นี่จึงว่าเป็นเรื่องสำคัญมากสงครามในโลกไม่มีสงครามใดยิ่งไปกว่าสงครามระหว่างจิตกับขันธ์ ที่แสดงต่อกันและที่กระทบกระเทือนกันความกระทบกระเทือนนี้เคยมีมาแล้วตั้งแต่วันเกิด การเกิดมาเป็นของดีเมื่อไรในขณะที่เกิดก็ ออกมาจากช่องแคบ จนสลบสลายไม่รู้สึกตัวจนไม่รู้ว่าทุกข์เป็นยังไงแล้วเพราะความจำก็หายหมดในขณะนั้น นี่ก็เป็นความทุกข์แสนสาหัสอันหนึ่งในขณะที่เกิดขึ้นมาแต่โลกไม่ได้สนใจในความทุกข์ประเภทนี้จึงพากันดีใจในเรื่องความเกิด ยิ้มแย้มแจ่มใสต่อความเกิดแต่โศกเศร้าเหงาหงอยในความตายความจริงมันก็เรื่องเท่ากัน ถ้าจะพิจารณาให้เป็นเรื่องเท่ากันแล้วไม่มีอะไรผิดแปลกกันเลย มีข้อตายแล้วก็เกิดมาเป็นมนุษย์บำรุงมันเลยรักษากันมา แล้วก็เป็นผู้เป็นคนเป็นสัตว์เหมือนอย่างเราเราท่านท่านที่มองเห็นกันอย่างนี้มันผ่านมาจากทุกที่รอดตายด้วยกันทั้งนั้น ถ้าพิจารณาตามหลักธรรมชาติตามหลักความจริงแล้วจะไม่มีใครที่ไม่เป็นทุกข์ขณะที่ตกคลอดออกมา มันตกคลอดออกมาด้วยความทุกข์ทั้งนั้น นี่อัน เราก็ไม่ทราบ ความจำก็หายหมด ไม่ทราบว่าเกิดมาแต่เมื่อไรวันใดเดือนใดปีใดใครเป็นพ่อใครเป็นแม่ พอโตขึ้นมาก็ถึงจะทราบว่านั่นเป็นพ่อนี่เป็นแม่เกิดวันนั้นเดือนนี้ก็พ่อแม่บอกเวลาเวลาเท่านั้นเท่านี้พ่อแม่บอกคนอื่นบอกถึงจะทราบตัวเองไม่มีทางทราบ มันมืดมาโดยลำดับนั่นแหละเรื่องจิต มืดด้วยลบ ความจดจำของตนจะหายหายหมดด้วยมันมืดไปหมด นี่เราแสดงเรื่องกองทุกข์แล้วกระทบกระเทือนกันมาตั้งแต่บัดนั้นน่ะจนกระทั่งปัจจุบันนี้ มีอะไร ภูเขาทั้งลูกลูกไหนมากระทบกระเทือนเราให้รับความลำบากต้นไม้ใหญ่ๆที่ไหนมากระทบกระเทือนเราให้ลำบากไม่มี น้อยที่สุดร้อยจะหาหนึ่งก็ไม่มี เช่นต้นไม้ล้มทับคนอย่างนี้ มันร้อยหาหนึ่งก็ไม่มี ไอ้ที่ขันล้มทับเรานั่นเองทับอยู่ทุกผู้ทุกคนทับอยู่ตลอดเวลา การพายืนพาเดินพานั่งพานอนพาขับพาถ่ายพารับทานอาหารพานุ่งพาห่มเพราะอะไรเพราะเรื่องมันทับทนไม่ไหวต้องหาทางออก หาทางบรรเทากัน เราอยู่กันด้วยการบรรเทา แต่จิตมันไม่อยู่ในจุดนี้มันจึงไม่เห็นโทษของโทษที่มีอยู่ภายในตัวเอง จิตมันฟุ้งเฟ้อเหิมไปโน้นไปคว้าอนาคตเป็นลมเป็นแรงวาดมโนภาพไปโน้นว่านั่นจะดีอันนี้จะดีจะรื่นเริงบันเทิงที่นั่นจะสุขที่นี่จะสบาย จิตมันเพลิดเพลินไปโน้นเสียมันลืมกองทุกข์ที่มีอยู่กับตัวทั้งทั้งที่ มีอยู่ตลอดเวลานั่นแหละแต่เราไม่สนใจมันก็เหมือนไม่มีนะ นี่จะว่าเราเหลิงหรือไม่เหลิง ของจริงมีอยู่ แสดงอยู่ความกระทบกระเทือนในธาตุในขันธ์มีอยู่ทำไมไม่เห็นโทษของมันที่มันกระทบกระเทือนตลอดเวลา แล้วเราจะหวังว่าความเพลิดเพลินอะไรจากสิ่งเหล่านี้เล่า ยิ่งขนาดเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยแล้วก็ยิ่งไปใหญ่ ยิ่งทับยิ่งถมเข้าทุกด้านทุกแง่ทุกมุมทีเดียวอวัยวะส่วนไหนเป็นทุกข์ไปด้วยกันเป็นไฟไปด้วยกันหมดเผากันมาที่จิตใจ ถ้าจิตใจไม่มีธรรมเป็นเกราะเครื่องป้องกันได้แล้วก็เป็นไฟไปด้วยกันกับ ธาตุขันธ์ยิ่งมีความทุกข์ร้อนและยิ่งเป็นไฟ กองที่ร้อนที่สุดยิ่งกว่าธาตุขันธ์ที่อีกเพราะความหลง รู้เท่าไม่ถึงการ นี่ถ้าคิดดูนี่แหละที่เรียกว่าสงคราม ให้พิจารณาอย่างนี้ แล้วที่นี่ถึงคราวจะตายล่ะ ขนาดไหนไม่ไม่เหมือนเกิด เกิดมัน ความจำ มันก็ไม่มีสภาพของเด็กก็เป็นอีกอย่างหนึ่งทั้งทั้งที่ทุกข์ ความจดจำเหล่านั้นก็ไม่ ไม่ค่อยมี ความรู้เดียงสาภาวะเกี่ยวกับเรื่องของทุกข์เด็กก็ไม่ค่อยมีมากทั้งทั้งที่ทุกข์เหมือนกันก็ตาม แต่ที่ตอนเป็นผู้ใหญ่เรานี่สิ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเข้านั่งหนักนี่เป็นยังไง เราจะตรงจิตลงที่ไหน เพราะมันมีแต่ไฟทั้งนั้น ถึงเวลาสุดท้ายมันเป็นด้วยกันหมดเป็นไฟทั้งกองเลยในขันธ์ธาตุขันธ์ทั้ง ร่างกายทั้งล่างเนี่ยมันเป็นไฟด้วยกันหมดไม่ว่าข้างบนข้างล่างแต่ต้องไม่ได้เป็นไฟทั้งนั้น นี่เราจะปรงจิตลงปรงใจลงได้ยังไงถ้าไม่ฝึก พิจารณาให้รู้ตามความจริงของมันเสียตั้งแต่บัดนี้ การพิจารณาให้รู้เรื่องตามความจริงของมันก็ ทำความเข้าใจอย่างที่เราทราบอย่างที่เคยแสดงให้ฟัง รูปเป็นรูป ไม่ใช่เรานี่เป็นความจริงนั่นจริงอย่างหาอะไรเทียบไม่ได้เลย จริงอย่างสุดส่วน เวทนาเป็นเวทนาคือทุกข์ขนาดไหนก็เป็นเรื่องของทุกข์แม้แต่ทุกข์เองมันยังไม่ทราบความหมายของมันเราเราไปให้ความหมายของมัน ทำไม เราไปแบกความหมายของมันมาไว้ในหัวอกของเราให้ทุกข์ทำไม ตั้งแต่ทุกขเวทนามันยังไม่ทราบความหมายของมันและมันไม่ทราบว่ามันเป็นทุกขเวทนามันไม่ทราบมันให้ร้ายแก่ผู้ใด มันเป็นความจริงอันหนึ่งล้วนๆตามหลักธรรมชาติของมันโดยตัวมันเองก็ไม่ให้ความหมายตัวเองและไม่ทราบความหมายตัวเองเราเป็นทำไมจึงต้องไปให้ความหมายมันแล้วไปแบกความหมายนั้นมาเป็นไฟเผาตัวเอง นี่ก็แสดงว่าเราก็โง่นะ ถ้าเราทราบเสียอย่างนี้แล้วเราก็ให้เขาเราก็เข้าใจว่านั่นเป็นเวทนา นั่นเป็นทุกข์อันหนึ่งเราผู้รู้ผู้ดูนี้เราจะดูให้เห็นจนกระทั่งถึงสุด จุดสุดท้ายของทุกข์อันนี้ว่ามันจะแสดงไปถึงไหนมันเกิดแล้วมันก็ต้องดับเหมือนกัน ไม่ดับในขณะหนึ่งก็ดับในขณะหนึ่งสุดท้ายมันไม่มีทางดับมันก็ดับในขณะที่ตายนั่น เนี่ยหลักสำคัญมีอยู่สองจุด ร่างกาย ทั้งร่างนี่เราก็แบกทั้งทั้งที่ทุกข์ทั้งที่เป็นไฟเราก็แบกว่าเป็นเราเป็นของเราอย่างแยกไม่ออกถ้าไปพิจารณา เมื่อเราทราบชัดว่าร่างกายเป็นร่างกายร่างกายเป็นธาตุอันหนึ่งต่างหากมโนธาตุคือใจนี้เป็นธาตุอันหนึ่งต่างหากไม่ใช่อันเดียวกันแม้จะอาศัยกันอยู่ก็ตาม เช่นเดียวกับเราอยู่ในบ้านในเรือนบ้านเรือนต้องเป็นบ้านเรือนเราเป็นเราไม่ใช่อันเดียวกันแต่อาศัยกันอยู่เพียงเท่านั้นนี่ นี่เป็นความเห็นอันถูกต้อง ที่ระหว่างจิตกับ ร่างกายก็เหมือนกันแม้จะอาศัยกันอยู่เราก็เป็นเราคือจิต อวัยวะคือร่างกายก็เป็นร่างกายเวทนาก็เป็นเวทนา เป็นแต่เพียงว่าจิตเป็นผู้รับทราบ ในเรื่องเวทนาที่เกิดขึ้นเป็นสุขเป็นทุกข์ รับทราบแล้วเราก็มีปัญญาเป็นเครื่องป้องกันตัวเราอีกว่าเวทนาไม่ว่าจะเพียงเกิดขึ้นเท่าเพียงเท่านี้ถึงจะเกิดขึ้นมากกว่านี้จนกระทั่งเวทนาทนไม่ไหวมันจะแตกลงไป ก็ต้องเป็นเวทนาอยู่วันยั่งค่ำเวทนาเกิดเวทนาตั้งอยู่เวทนาดับมีเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นถ้าเราไม่เอาเราเข้าไปแทรกแล้วมันมีเท่านั้นตามความจริง นี่ นี่เป็นขั้นหนึ่ง เป็นข้อหนึ่งที่เราจะทำความเข้าใจให้กับสิ่งเหล่านี้โดยถูกต้อง ถ้าทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้โดยถูกต้องโดยด้วยปัญญาของเราแล้ว ถึงจะอยู่ในท่ามกลางกองไฟก็ตามคือธาตุขันธ์นี่เป็นเหมือนไฟแต่เขาไม่ให้ไม่ได้ทราบความหมายตัวเองว่าเขาเป็นไฟ เราพูดเพื่อแก้เรานั่นเองอ่ะอ้าวอยู่ในท่ามกลางแห่งกองไฟเราไม่เป็นไฟด้วยนี่จะว่าไง แต่ถ้าเราเป็นเรา รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นเอาตั้งอยู่ก็รู้มากน้อยเพียงไรรู้ ความรู้นี้ไม่ได้อาภัพมีรู้อยู่ตลอดเวลาขอให้มีสติเถอะ จะรับทราบกันตลอดสายเอาทนไม่ไหวหรือเวทนาเนี่ยขึ้นขนาดไหนทนไหวเอาแตกแตกเวทนาดับไปผู้รู้นี่ไม่ได้ดับผู้รู้นี่คือใจใจมีปัจจัยที่ไหนไม่ดับไม่มีการดับตั้งแต่ไหนแต่ไรมา จิตท่องเที่ยวเกิดในวัฏสงสารก็คือใจดวงนี้เองเป็นเพียงว่าไปตามบุญตามกรรมของตน ถ้าเราพิจารณาทางด้านปัญญานี้จิตของเราจะแน่วลงสู่ความจริงไม่สะทกสะท้านกับทุกเวทนาที่เกิดขึ้น สัญญาที่เป็นหมายว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราก็ความหมายความหลอกเนี่ย เราก็ทราบว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้แล้วเราจะมามาหมายมาหลอกว่าเป็นเราเป็นของเราอย่างไร เราจะเกิดเราจะตายหมายไปทำไมเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ของเขามีความประชุมหรือการผสมของเขาและมีการตั้งอยู่มีการสลายไปตามเรื่องของเขาอย่าไปเสกสรรฟันยอเขาจะไปแบกไปหามเขา ถ้าเขาอยู่ตามความจริงของเขาเมื่อเขาทนไม่ได้เขาจะแตกให้เขาแตกไปนั่นเป็นทางหลวง เราจะไปปลูกบ้านปลูกเรือนขวางบ้านขวางถนนหลวงไม่ได้เป็นโทษ อันนี้เรื่องคติธรรมดาก็คือความตายเกิดแล้วต้องตายนี่ทางต้นทางคือความเกิด ปลายทางก็คือความตายกลางทางก็คือความทุกข์ความลำบากที่เป็นมาอย่างที่เราเห็นนี่แล้วนี้มันมีแต่กองทุกข์ทั้งนั้นในธาตุในขันธ์นี้มีอะไรที่ให้เป็นความสุขความสบาย ถ้าเราไม่ประกอบขึ้นภายในจิตใจของเราให้เป็นความรื่นเริง ด้วยคุณงามความดีของเรานี้หาความสุขไม่มีในขันธ์อันนี้หรือในโลกอันนี้จะไม่มีใครเจอความสุขเลย นี่วิธีพิจารณาหรือรบกัน ระหว่างกองทุกข์กับเรา วิญญาณก็เป็นวิญญาณหนึ่งมันเหมือนเหมือนกัน พิจารณาให้เห็นตามไปจริงอะไรจะเกิดมากน้อยให้รู้ทุกขเวทนาจะเกิดขึ้นมากน้อยให้รู้ตามความจริงของมันเราเป็นเราทุกข์เป็นทุกข์แท้ๆไม่เป็นอย่างอื่นหลักธรรมชาติเป็นอย่างนั้นความจริงเป็นอย่างนั้น ย้ำกันลงที่ตรงนี้พิจารณาจนคล่องแคล่ว ถอยหน้าถอยหลังย้อนหน้าย้อนหลังกลับไปกลับมาพิจารณานี่เรียกว่าเป็นหินลับปัญญา พิจารณาเราจะเอาเพียงผลเดียวหยุดให้จิตของเราปัญญาของเราหมุนอยู่กับทุกขเวทนาเกิดขึ้นมากเท่าไรกำหนดให้มันรู้ทัน โดยลำดับลำดับไม่ให้เผลอไม่ให้หลงมัน ให้มันแยกกันออกได้เอาตายก็ตายไปเถิดสบายเลย นี่คืออยู่สบายตายสบาย นั่น แยกกันได้ไม่ไฟนอกบ้านเข้ามาไหม้ในบ้านเราไม่ให้ไฟในธาตุในขันธ์ที่มันเป็นอยู่ตามธรรมชาติมันมาไหม้จิตใจของเราให้เดือดร้อนไปตาม นี่คือวิธีดำเนินวิธี แก้ทุกข์วิธีรู้เท่าทุกข์ วิธีถอนทุกข์ไม่ให้ทุกข์ภายในร่างกายที่เกิดขึ้นอันเป็นทุกขเวทนานั้น เข้ามาเผารนจิตใจของเรา เราก็อยู่สบายผาสุกจิตนี้เป็นสาระอันสำคัญ ไม่ได้มีแตกมีสลายไปเช่นเดียวกับร่างกายธาตุขันธ์เหล่านี้ เราสงวนรักษาอันนี้ไว้ให้ดี ด้วยสติด้วยปัญญาของเรา เราไม่ได้ล่มจมไป ร่างกายจะแตกก็เป็นเรื่องร่างกายแตกเอาแต่ว่าร่างกายล่มจมไปก็ล่มจมไปลงหาดินน้ำลมไฟของเขาเนี่ย จิตใจไม่ล่มจมไม่แตกไปด้วยจิตใจไม่ชิบหาย เพราะฉะนั้นการตายจึงเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ใช่ไปล่มจมกันผู้ปฏิบัติเพื่อความฟื้นฟูตัวเองจะไปล่มจมอย่างนั้นได้ยังไง ก็มีจะ ทรงตัวไว้ได้ด้วยความภูมิใจของเราเอง นี่จิตเมื่อมีความป้องป้องกันตัวได้มีการรักษาตัวได้ในปัจจุบัน เฉพาะอย่างยิ่งขณะที่ เป็นทุกข์มากถึงวาระจนกระทั่งถึงวาระคือตาย เรา มีการป้องกันหรือมีการพิจารณาเราได้อย่างรอบคอบขอบชิดแล้วไปไหนก็ไปเถอะร่างกายแตกแตกไป อันนี้เป็นผู้ป้องกันตัวได้แล้วอยู่ในหลักธรรมชาติของตัวเอง ผู้ป้องกันตัวได้ได้นี่แหละเป็นนี่แหละเป็นผู้ปลอดภัยทั้งจะไปที่ไหนก็ไปเถอะ เมื่อเป็นผู้ปลอดภัยอยู่กับตัวแล้วไปไหนก็ปลอดภัย มันเป็นหลักสำคัญ เนี่ยการปฏิบัติธรรมให้เห็นผลประจักษ์อย่างนี้ และต้องเห็นเมื่อปฏิบัติอย่างที่ว่า ไม่เป็นอย่างอื่นไปได้เลย ให้มันเข้มข้นจิตใจของเราใจตายให้เป็นอย่าไปอ่อนแออย่าไปท้อถอย ทุกขเวทนามันเคยมีมาดั้งเดิม ใครจะท้อถอยไม่ท้อถอยต่อมันมันก็เป็นทุกขเวทนาไม่เกิดประโยชน์อะไรกับความท้อถอย นอกจากจะมาทับถมเจ้าของเท่านั้นเอง นี่เรียกว่าสงสงคราม สงครามจิต สงครามขันธ์ อันเป็นสงครามใหญ่โตยิ่งกว่าอะไร แล้วพูดถึงเรื่องกองทุกข์อันนี้แหละคือกองทุกข์อันแท้จริง ที่เรารับผิดชอบเรากระทบกระเทือนหรือกระทบกระเทือนกับเราอยู่ตลอดเวลาคือธาตุคือขันธ์ คือกิเลสอาสวะซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเรานี้เท่านั้นไม่มีอันใดที่จะมา ทำให้เราได้รับความเดือดร้อน ภูเขาทั้งลูกก็เป็นภูเขาไม่เคย มาทับใคร ดินฟ้าอากาศเขาอยู่ตามสภาพของเขา แต่ผู้รับกองทุกข์ทั้งหลายก็คือธาตุคือขันธ์คือจิตใจของเรานี้เป็นผู้รับสิ่งเหล่านั้น รับเป็นสัญญาอารมณ์ว่าร้อนมากหนาวมากอะไรยุ่งไปหมดอ่า ของนั้นเจ็บนั่นปวดนี้ในธาตุในขันธ์จะไม่เจ็บไม่ปวดอะไรก็เรือนของโลกมันเป็น โรคความแปรสภาพอนิจจังทุกขังอนัตตานี่คือโรคชนิดหนึ่งหนึ่ง มีเต็มตัวของเราแล้วจะไม่เขาแสดงตัวได้อย่างไรอันใดที่มีมันต้องแสดงตามเรื่องของมันเราที่มีสติปัญญาก็ให้ทราบตามเรื่องของมัน มันก็ไม่เสียท่าเสียทีให้เขา เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้จิตใจของเรายิ่งจะมี ความเด่นดวงขึ้นมาโดยลำดับเกิดความกล้าหาญ ผ่องใสก็ชัดเจน กล้าหาญก็กล้าหาญ เห็นจิต เป็นอันหนึ่งจากขันธ์อย่างชัดเจน ก็ไม่ทราบเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ไม่ทราบจะไปหวั่นไหวกับอะไร มันแน่วแน่อยู่ภายในจิตใจ มีหลักใจมีเรือนใจ มีเกราะป้องกัน จิตใจ แม้จะอยู่ในท่ามกลางแห่งกองเพลิงคือทุกขเวทนาทั้งหลายที่เต็มอยู่ในขันธ์นี้ก็ สักแต่ว่า รับทราบกันเท่านั้น ไม่มีอะไรที่จะมาทำจิตใจให้ร่มจมเสียหายไปเพราะทุกขเวทนานั้นเลยถ้าเราไม่กระทำความเสียหายแก่เราเพราะความหลงนี้เท่านั้น ฉะนั้นจึงต้องเอาปัญญามาใช้ พิจารณาให้รอบคอบกับสิ่งนี้ โลกนี้มันโลกเกิดโลกเกิดตายไม่ใช่โลกอื่นโลกใด ไปที่ไหนมันก็มีป่าช้าเหมือนกันหมดนั่น เราจะหลบหลีกติดตัวนี้ไปไหนจะไม่พ้นความตายความเนี่ยมันเป็นเหมือนกันหมดเรื่องเท่ากัน ผิดกันกับเวลาเวลานิดหน่อยเท่านั้น ความจริงแล้วมันเท่ากัน ถ้าพิจารณาเราต้องสู้หาที่หลบที่หลีกไม่ได้ ต้องสู้ จนกระทั่งเข้าใจแล้วนั่นแหละคือวิธีการหลบหลีก เข้าใจอย่างเต็มที่ก็หลบหลีกได้อย่างเต็มตัว ปลอดภัยได้อย่างเต็มใจ ไม่มีอะไรที่จะเป็นภัยต่อตนเอง เราเชื่อกิเลสเราเชื่อมานาน คราวนี้เรากำลังถ่ายเทกิเลสออกทำลอกทำลอกออกกิเลสออก เชื่อธรรม เชื่อพระพุทธเจ้า ที่ตรัสไว้ชอบยิ่ง ไม่มีผิดไม่มีพลาดปฏิบัติตามพระองค์แล้ว แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่มีอะไรเข้ามาเหยียบย่ำทำลายจิตใจอยู่ก็เป็นสุขปลอดภัยไปก็ไม่มีใครมีเวรเพราะตัวปลอดภัยอยู่กับตัวเอง ตัวเองรักษาตัวด้วยดีแล้วไปไหนก็ไปพบไหนก็พบเถอะ ผู้ที่มีธรรมครองใจ ต้องเป็นสุขทั้งนั้น ไม่มีไอ้เรื่องคำว่าล่มมาจม ความล่มความจมมันสร้างกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาจนหา สาระไม่ได้ในตัวมองดูตัวแล้วเป็นหาสาระไม่ได้เลยนั่นแหละคือสร้างความล่มจม ความดีเราสร้างให้เห็นอยู่ประจักษ์กับใจของเราอย่างชัดเจนอย่างนี้ มันจะล่มจมไปที่ไหน มีแต่ความสุขกายสบายใจ ไปไหนก็สบาย นี่ อำนาจแห่งการปฏิบัติธรรม เห็นคุณค่าเป็นคุณค่าเห็นประจักษ์กับใจของผู้ปฏิบัติ เราเกิดมาในภพนี้ได้พบพระพุทธศาสนา ได้ประพฤติปฏิบัติเต็มสติกำลังความสามารถ คนที่ไม่มีศาสนาหาหลักหาแหล่งไม่ได้นั่นน่ะ ร้อยจะหาทั้งสักหนึ่งมันมีเหรอ เราเทียบกันทั้งโลกนี่ ร้อยต่อหนึ่งมันก็ไม่มีนะ ยุ่งกันหาแต่ความสุข แต่ไม่ปรากฏว่าใครเจอความสุขเจอตั้งแต่ทุกข์กันทั้งนั้นไปที่ไหนบ่นอื้อทั้งหมดทั้งโลก ทำไมทำไมจึงเป็นอย่างนั้นก็มันไม่หาในจุดที่ควรจะเจอ แล้วมันจะเจอได้ยังไง หาจุดที่เจอสิพระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้วเจอแล้ว จึงได้นำสิ่งที่ทรงค้นพบแล้วนั้นมาสอนโลกโลกปฏิบัติตามนั้นจะผิดหวังไปที่ไหน เพราะเป็นจุดอันเดียวกันกับพระพุทธเจ้าที่ทรงค้นและทรงพบมาแล้ว วิธีการก็วิธีการอันเดียวกัน สิ่งที่จะให้พบก็คืออันเดียวกันไม่ใช่เป็นอย่างอื่นอย่างใด ไม่มีก่อนมีหลัง ความจริงนั้นเป็นจริงเหมือนกันหมดใครจะปฏิบัติเมื่อไหร่ก็ได้พระเจ้าปรินิพพานแล้วก็ไม่ขัดข้อง เพราะทางเดินได้ประทานไว้แล้วคือปฏิปทาเครื่องดำเนิน ถึงความสิ้นทุกข์ซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของสัตว์ ผู้มีศาสนาก็มีทางที่จะ พ้นทุกข์ไปได้โดยลำดับ ผู้ไม่มีนั่นสิหลักใจไม่มีเรือนใจไม่มี สาระของใจไม่มีสรณะของใจไม่มี เอาแต่ภายนอกเป็นสรณะตายแล้วก็หมดคุณค่า เอาความสุขไปไว้กับสิ่งโน้นสิ่งนี้ก็ไว้กับโลกนั้นโลกนี้ทวีปนั้นทวีปนี้วัตถุสิ่งของเงินทองอันนั้นนี่เอาความสุขไปไว้โน้นเอาจิตใจไปไว้กับโน้นพอโน้นสลายไปนั้นหมดท่าถึงนั้นไม่สลายเวลาเราจะตายก็หมดท่าอีกหาความ เป็นสาระไม่ได้เลยนั่นไง เรียกว่าคนขาดที่พึ่ง เราไม่ใช่คนเช่นนั้น เรากำลังสร้างที่พึ่งภายในจิตใจ พึ่งภายนอกเราได้พึ่งมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างได้อาศัยมาพอสมควรพอรู้ หนักเบาของมันแล้วทีนี้เราจะสร้าง สาระสำคัญขึ้นภายในจิตใจที่เรียกว่าอัตตสมบัติ หรืออริยทรัพย์ขึ้นภายในจิตใจของตนอันเป็นทรัพย์อันประเสริฐนี้ ให้สมบูรณ์พูนสุขขึ้นโดยลำดับ จึงขอให้มี ความพยายาม พยายามมากน้อยหนักเบาเพื่อเราทั้งนั้น ความลำบากลำบนเราอย่าถือว่าเป็นอุปสรรค มันจะเป็นอย่าอย่าถือว่าเป็นอารมณ์จะเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินของเรา อันใดที่จะควรเป็นประโยชน์แก่เราในขณะนี้ขณะใดก็ตามให้รีบเร่งขวนขวายเพราะความตายนั้นน่ะเซ็นสัญญาไว้แล้วกับเราว่าต้องตายแน่ๆนะนะแต่ไม่ได้บอกวันเวลาเท่านั้น เราจะนอนใจได้ที่ไหนว่าวันไหนวันจะตาย เราทราบแต่ว่าจะตายเซ็นสัญญาไว้แล้วตีกราไว้แล้วกับเราทุกคน แต่วันเวลาไม่ตี เรายังจะนอนใจหรือเขาไม่ตีวันเวลาเขามาเอาเมื่อไหร่ก็ได้เป็นเมื่อไหร่ก็ได้ ให้รีบเสียตั้งแต่บัดนี้อเชวกิจมาตับปัง โพชัญญามะนังสุเว นะหิโนสังรันเดเตนะมหาเสนีมัจจุนา ควรทำจิตที่เป็นผลเป็นประโยชน์เป็นสาระสำคัญแก่ตนเสียในวันนี้ ไม่ควรคำนึงถึงวันนั้นวันนี้ เพราะความตายที่เป็นเหมือนพญามัจจุราช นั่นน่ะ ไม่ได้กำหนดเวลาเวลาว่าจะมาเมื่อไหร่เช้าสายบ่ายโมงอะไรไม่ว่าทั้งนั้น แล้วไม่มีใครที่จะ รอดพ้นไปได้ ปัญญาเฉลียวฉลาดขนาดไหนก็ไม่พ้นเรื่องความตาย ใหญ่กว่าทุกสิ่งทุกอย่างเพราะผล ต้นต้นคือต้นเหตุมันเกิดขึ้นมาความเกิดเป็นขึ้นมาแล้ว ความตายจะไม่มีนั่นเป็นไปไม่ได้เนี่ยเราทำเสียในบัดนี้เนี่ยอย่านอนใจ กลางคืนกลางวันมันมีเพียงมืดกับแจ้งเท่านั้น เราอย่าไปสำคัญมันหมายอย่าหวังไปเอาความสุขความเจริญกับมืดกับสว่างนั้น ถ้าว่ามืดสว่างนี้จะเอาความสุขให้คนได้จริงแล้วเราคนทุกคนเกิดมาพบแล้วความมืดความสว่างบรรดาที่มีในตา ความสว่างก็เห็นความมืดก็เห็นทำไมมีความทุกข์อยู่เต็มหัวใจด้วยกัน หากว่าสิ่งนี้จะเอาความความ สุขความสบายให้คนตามที่คาดหมายหรือว่ามโนภาพไว้นั้นเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องโมฆะ ให้ยางจิตลงในจุดที่จะเป็นสุข เพราะทุกข์มันเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อแก้จุดนั้นแล้วสุขจะเกิดขึ้นที่นั่นแหละนั่น แล้วมันเกิดขึ้นที่ไหนเวลานี้นอกจากเกิดขึ้นในธาตุในขันธ์ในจิตใจของเรานี้ไม่มีที่อื่นเป็นที่เกิดของทุกข์ แต่ละคนละคนเป็น เรือน รับรองทุกข์ทั้งหมด เมื่อเป็นอย่างนั้นจึงต้องสร้างเรือนรับรองธรรมขึ้นมา ด้วยสติปัญญาศรัทธาความ เชื่อความน้ำใสความภาคความเพียร ให้ขึ้นในสถานที่แห่งเดียวกันแล้วกำจัดสิ่งที่มืดมนอนธการทั้งหลายนี้ออก เหลือแต่ความสว่างกระจ่างแจ้ง ขึ้นภายในจิตใจผู้นั้นแหละ กลางคืนก็ตามกลางวันก็ตาม เป็นผู้มีราตรีอันเดียวเท่านั้นนานทันว่า คือมีความสว่างไสวอยู่ตลอดเวลาไม่นิยมว่าเป็นกลางวันกลางคืน อยู่ที่ใจนั่นแหละคือผู้มีหลักใจ ผู้มีอริยทรัพย์ ผู้มีความสุขสุขอยู่ที่ใจ การแสดงก็เห็นสมควรจึงขอยุติเพียงเท่านี้